ต่อเนื่องกันไปอีกหนึ่งคันนะครับ กับช่วงเวลาบ่ายโมงสามสิบสองนาทีของวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ กับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับ รายการที่จะนำเสนอข้อมูลและข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์มือสอง รถแต่ง รถซิ่ง รถคุณภาพดีทั้งหลายเพื่อนำเสนอแก่ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรถไดฮัตสึมิล่านะครับ ตำนานรถเล็กของประเทศไทยเลยนะครับ โด่งดังตั้งแต่เมื่อ สามสิบ ปีก่อนจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ยังมีกลุ่มคนที่รักรถไดฮัตสึมิล่าอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ได้ถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในหลากหลายรูปแบบนะครับ <coughs> เพราะเป็นรถเล็กยอดนิยมประหยัดน้ำมันนะครับ มีสไตล์และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความหล่อหรูหราในแบบของตัวเองนะครับ ยังเป็นที่นี้ยังคงเป็นที่นิยมและมีอะไหล่หาได้ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ คันนี้โพสต์ใน Facebook Marketplace มานานกว่า หนึ่ง สัปดาห์นะครับ โดยคุณสมบูรณ์ครับ คุณสมบูรณ์นะครับ ลงเจ้ารถคันนี้เอาไว้มีรายละเอียดว่า รุ่นนี้นะครับ เป็นไดฮัตสึมิล่ากระบะแท้ป้ายเขียวครับ ป้ายเขียวคือกระบะบรรทุกส่วนบุคคลนะครับผม เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นกระบะ เป็นรุ่นหายากนะครับ เครื่องเทอร์โบเกียร์ธรรมดาครับ ซันรูฟ มีซันรูฟด้วยนะครับ กระดกสไลด์ เป็นรุ่นกระดกสไลด์นะครับ ลิ้นหน้าสเกิร์ตข้างแก๊ปหลัง และก็กระจกมองข้างมีครบครับ โป่งล้องาน custom นะครับผมหน้าหลังโป่งออกมาพอดีล้อครับผมคือตั้งใจทำออกมาไซส์นี้เลยนะครับ สีเพิ่งทำมาครับ ลอกแล้วก็ปะผุเรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ <coughs> ล้อผ่าครับเป็นล้อผ่าขอบ สิบห้า นะครับ แปลงดุมสี่รูร้อยครับ มันทำทำมันทำให้ฐานล้อกว้างขึ้นยึดเกาะถนนมากขึ้นนะครับ ยางใหม่ครับ เพิ่งเปลี่ยนไม่ถึง ห้าสิบ กิโลนะครับ โช้คสตัดนะครับ แล้วก็ภายภายในหลังคาหุ้มหนังครับผม หุ้มหนังนะครับ พร้อมพรมพรมปูพื้นนะครับ เบาะของอเวนซ่านะ เบาะอเวนซ่านะครับ เดฟฟี่แท้สองตัวบอกทัมเมอร์ครับผม ฟิล์มก็เพิ่งติดใหม่นะครับ แอร์เพิ่งทำ เพิ่งเปลี่ยนสายพานไดชาร์จ ถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วครับ เขาแจ้งมาว่ารถคันนี้เพิ่งทำเสร็จก็ขับได้ไม่ถึงร้อยกิโลนะครับ รถไม่ได้มีปัญหาอะไร ปล่อยออกไปเพราะว่าไม่อยากขับแล้วนะครับ คันนี้คุณสมบูรณ์เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เติมให้อีกหนึ่งบาทก็เป็น สองแสน นะครับ สองแสน สำหรับมิล่าคันเล็กๆ คันนี้ที่ตกแต่งสมบูรณ์พร้อมและมีซันรูฟเป็นรุ่นกระบะที่หายาก ใส่ชุดแต่งพร้อมนะครับ ท่านใดที่เป็นแฟนไดฮัตสึมิล่าอยู่แล้วคงตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับ ผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วท่านสนใจติดต่อหาคุณสมบูรณ์ได้เลยครับนะฮะ หวังว่าท่านจะโชคดีกับรถคันนี้นะครับ หนึ่งในรถที่หายากในตำนานแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ไดฮัตสึมิล่าครับผมนะฮะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ <coughs> กดติดตามช่องเราเอาไว้นะครับ รถดีๆมีมาเรื่อยๆครับผมนะฮะ อัพคลิปสดๆเป็นประจำนะครับ สวัสดีครับ